โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยและคุณกำลังอยู่กับเกม FIFA 23 ในโหมด Player อยู่กันกับโรนัลโดจูเนียร์ part ที่ ห้า แล้วนะครับผมซีซั่นที่ สาม นะครับและก่อนที่ไปรับชมมาอย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคนที่อยากจะสนับสนุนผมครับด้านล่างฮะปุ่มสมัครเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทหรือปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นั่นเองแล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะให้กันเลยนะครับเกมแรกนี่เปิดมาเจอกันกับเลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยฮะไปครับ let's go ฝั่งเรานะครับผมนักเตะก็จะหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนสองตำแหน่งนะครับปีกซ้ายใช้สมิโลปีกขวาใช้บากูครับอุ้ยเอาบากูมายืนปีกเฉยว่ะอะไรวะแล้วก็ซาลิบาลีนอร์แมนก็ขยับตำแหน่งเปลี่ยนกันด้วยครับอะไรวะเนี่ยแผนทำไมมันแปลกๆว่าเปลี่ยนตัวแม่งมั่วซั่วไปหมดส่วนด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมกองหน้าครับผมโบเลนครับกองกลางตัวรุกครับโฮเซกครับปีกขวาคาราซันปีกซ้ายเดียบี้ครับกองกลางตัวรับมีเนเวสกับฟาเทสตี้ครับกองหลังครับโตทิโบจับคู่กับฮิคาปี้ครับแบ็คขวาโฟซูเวนซ่าแบ็คซ้ายโซซ่าและโกครับผมเลมันก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมอยู่กันที่แซนเดอร์สันปาร์คครับบ้านของบาเยิร์นมิวนิกครับผม เอาล่ะครับแมตช์ที่เก้าแล้วนะครับของซีซั่นนี้ เฮ้ยแล้วฟิลิปลามครับผมโอ้โหโคตรเท่ ไปครับมาดูครับโรนัลโดจูเนียร์เกมนี้เออเราต้อง match rating แปดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ครองบอลให้ได้มากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงตรงกรอบทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมโอเคได้เลยครับ let's go
Will be the team that controls the flow of the game.
ลุย
And that, for me,
รีนอแมนมาที่บากุมาต่อที่โรนัลโดจูเนียร์ครับขึ้นมาบอลมาต่อที่เปกินี่และเลือกโยนข้ามมาจังหวะนี้ครับแมนกับสมิธโรสมิธโรตบมาต่อที่โรนัลโดยิงโอ้โหชนคาน โอ้โห เดี๋ยวบี้จังหวะนี้ยึกทีหนึ่งครับก่อนจะจะจ่ายไหมลงมาต่อให้ที่โฮเซกโฮเซกเปิดมาแล้วก็ยิงโอ้โหติดเดลิสครับสวยคิเมชมงทิ้งมาก่อนโรนัลโดจูเนียร์จ่ายลงมาครับบอลไปต่อที่บากุมา สวยเปกินี่ซาบิเซอร์ยิงโอ้โหหายเลยครับซาบิเซอร์ หนึ่งศูนย์ครับ ยิงโคตรโหดนี่แม่งเต็มข้อเลย นี่ครับบอลจุดนี้ครับเบกินี่จ่ายมาต่อที่ซาบิเซอร์ครับก่อนจะยิงด้วยขวาครับมันมีช่องเปิดอยู่แล้วโอ้โห
The keeper has no time to react.
นอร์แมน มาจังหวะนี้แมนกับสมิธโลซาบิเซอร์มาแบบนี้แล้วมีช่องฮะโอ้โห ของวิ่งก่อนก็ไม่ได้ฮะแล้วจังหวะนี้จะโดนตัดไม่ได้ครับ โทดิโบแทงมาได้อยู่ครับบอลมาให้ที่นอร์แมนนะนอร์แมนจังหวะนี้จ่ายมาต่อให้ที่โรนัลโดจูเนียร์ยิงโอ้โห โคตรคมครับผม สองศูนย์ ครับ มาแล้วฮะลูกแรกโอ้ยโดนทับไปแล้ว นี่ฮะบอลจังหวะนี้ครับผมแทงมาที่โรนลโดจูเนียร์ครับผมก่อนจะหาช่องยิงจนได้ครับ โอ้โหมุมแบบนี้ยังยิงเข้าสามเหลี่ยมอ่ะคิดดู เดียบี้จังหวะนี้อ่าเสร็จคิมมิสสิครับแบบนี้ ซาลิบาแทงมาต่อครับเลี่ยมเลยและสวยแบบนี้โรนลโดอ้าวไปอีกแล้วครับ แบบนี้แล้วก็จ่ายไปให้จีซีสมิธโลยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหสามศูนย์เลยครับ อ่าเราต้องเปลี่ยนจากแบบว่า ยิงเองแบบมาจ่ายบ้าง
Again, Derek, because the
นี่ฮะโรนัลโดจูเนียร์ครับผม
hands
จ่ายขึ้นมาให้สมิธโลยิงโล่งๆเลยครับโอ้สุดยอดบอลอยู่ที่วอลเลนวอลเลนแทงมาต่อครับมาให้ที่ อีซี่ อีซี่ ยึกมาต่อให้ที่วอลเลนยิงโอ้โหน้อยเอ้ยยังเอาอยู่ครับฟอร์ซูเมซ่าแทงมาอยู่ที่วอลเลนครับมาให้ที่เดอาบี้จังหวะนี้ยิงโอ้โหข้ามคาน เอเซ่ตบเข้ากลางมาจังหวะนี้บอลมาให้ที่โวแลนจังหวะนี้โดนเดลิสครับตัดได้ แล้วบอลแทงมาจังหวะนี้อ้าวหลุดอีกแล้วโรนัลโดจูเนียร์มันมีช่องก็วิ่งสิครับผมแล้วยิงโอ้โหเลมันเซฟได้ เอเซ่โดนตัดได้สวยซาบิเซอร์มาที่สมิโลสมิโลแทงมาจังหวะนี้มาที่เปกินี่ต่อมาที่โรนัลโดโรนัลโดจังหวะนี้หลบมาข้างหลังดีกว่าครับแล้วไปแล้วครับผมโรนัลโดจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห หาย สู้ โอ้โห เป็นไงมีวิ่งฉีกกองหลังด้วยครับ นี่ครับบอลจุดนี้นี่ครับฉีกมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับวิ่งหลุดมาแบบนี้ก่อนที่ยิงด้วยขวาหายเลยครับ มาให้ที่โซซาต่อที่โฮเซกจังหวะนี้ตัดได้ครับสวย บอลมาที่เปเยกินี่แทงมาต่อที่โรนัลโดจูเนียร์ไปแล้วครับผมใช้ความเร็ว sprint มาครับจังหวะนี้ก่อนที่จะเปิดเลียดเข้ามาเรียบร้อยเลยครับสมิธโร โอ้โหห้าศูนย์ครับ ไปวิ่งกลับวิ่งกลับรออะไร เอ้ามันจะดีใจอีกโอ้โห นี่ครับบอลจังหวะนี้โรนัลโดจูเนียร์ครับผมวิ่งมาครับก่อนที่จะ
easy for him in the
เปิดเข้ามาฮะสมิธโรก็วนเล่เข้าไปหายเลยครับ และมีการเปลี่ยนตัวครับผมเอาสมิธโรออกส่งลีรอยซาเน่ลงมาครับผม บอลมาที่ฮอตะครับจ่ายมาต่อให้ที่โรนัลโดจูเนียร์ยกมาจังหวะนี้ฮะลีรอยซาเน่โอ้โหไปแล้วพี่เสน่ห์เรายิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สามแอสซิสต์ของโรนัลโดจูเนียร์ครับ นี่ครับบอลนี้โยนมาโคตรแม่นเลยครับพักด้วยหัวก่อนที่จะวอลเล่ด้วยซ้ายครับ
Perfectly waiting
โอ้โห
over the top of the back line. And then what a
และก็หมดเวลาครับผมโอ้บาเยิร์นนะชนะเลเวอร์ไปด้วยสกอร์ หกศูนย์ เลยครับ ยิงกันอย่างเยอะ
Well, Derek, what a Good performance that was. They did most things right.
และเกมถัดไปนะครับผมอยู่ในศึก ดี เอฟ บี โพคาวนะครับเจอกับเรเกนส์บวกนะครับผมก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ ฝั่งชนะบาเยิร์นมิวนิกครับนักเตะก็ชุดเดิมเลยนะครับเอาคิมมิชตอนนี้มาเล่นกลางรับแทนนะครับสมิธโลเล่นปีกซ้ายเหมือนเดิมฮะบากูไปเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วครับโอ้โหเริ่มสับตำแหน่งกันแล้วนะครับส่วนทางด้านของเรเกนส์บวกนะครับกองหน้าครับผมคาริสเนอร์ครับกองกลางตัวลุกครับแมคคริดิสกองกลางตัวรับครับผมเมียทาวแฮมเมอร์กับซาร่าครับปีกขวาเวียดปีกซ้ายโกรัสกองหลังนะครับผมเคนเนดีจับคู่กับเอเวดี้ครับแบ็คขวาเฟเบอร์แบ็คซ้ายเกวาล่าและโกครับผมสโตนนาจงวิกครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชม ดี เอฟ บี โพคาวนัดแรกนะครับ เป็นถ้วยในประเทศของเยอรมันนะครับผม
What is an ideal night for football, you've got to say.
ไปครับพร้อมแล้วเตรียมตัวก็ลุยกันเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่าโรนัลโดจูเนียร์เกมนี้ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ มา ขึ้นมาเลยเรตติ้งครับ เก้าจุดศูนย์ นะครับผมส่งให้สำเร็จในแดนของสตูทั้งหมดสามครั้งนะครับแล้วก็ ครองบอลนะครับผมให้ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคจัดไปครับ
Particularly against a team that will remain compact,
ลุย
well-drilled defensively.
บอลกลับมาที่โอตาวิโอ โอตาวิโอตัวนี้หาจังหวะอยู่ วิ่งมาได้อยู่ครับบอลมาแบบนี้ช่องอยู่โรนัลโดจูเนียร์ยิงโอ้โห มุมแม่งไม่ได้ว่ะแล้วตบมาแบบนี้โรนัลโดยิงอีกทีโอ้โหออกเฉยเชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยถ่ายมาสมิธโรเล่นกันวันทูสวยมากครับแล้วจังหวะนี้เดวิสไปแล้วโรนัลโดวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับผม โรนัลโดจังหวะนี้ ยิงจากเสาแรกไปเลยฮะโอ้โห โซจานโนวิชรับได้อะมาที่กัวรัสครับ กัวรัสจังหวะนี้สปรินต์มาแล้ว เร็วมาก แทงมาต่อครับบอลมาให้ที่ เมคาดิสเมคาดิสจังหวะนี้ตบมาได้แล้วเข้าทางโอ้โหนอยเอ้ยยังเอาอยู่ครับโอตาวิโอ แทงมาต่ออย่างนี้โรนัลโดจูเนียร์ครับไปเปกินี่คืนมาต่อให้ที่โรนัลโดอาฮะสวย แล้วจังหวะนี้ครับปันโอ้โหเกือบไปฮะเกือบไม่ทันนะแต่หนึ่งศูนย์ครับ เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
Well, we can take
นี่ครับบอลจังหวะนี้ผมแทงมาครับผมก่อนที่โรจูเนียร์วิ่งมาก็เกือบจะไม่รอดครับแต่ยังยิงได้อยู่ครับสุดยอด บอลมาให้ที่โรนัลโดจูเนียร์จ่ายลงมา มาให้ที่โอตาวิโอครับแทงมาต่อจังหวะนี้มาที่เปยากินี่ตบมาต่อให้ที่คิมเมดยิงโอ้โห สองศูนย์ครับหายหาย โอ้ยเอาจริงนะ หลังสี่นี่เจาะยากกว่าหลังห้านะครับ โอ้โหแล้วดูท่าเต้น นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับจ่ายมาครับ เปยากินี่ฮะตบมาให้ที่คิมมิดแล้วยิงครับโอ้โหสุดยอดซาลา ลงมาจังหวะนี้เวียดเวียดสปรินต์มาแล้วเอาไงต่อฮะเวียด ได้อยู่ฮะเดวี่สวย แล้ววิ่งมาแบบนี้นอยเออร์เอาบันไลไส้แล้วโอ้โหเกือบไปเล่นอะไรกันวะเนี่ย โรนัลโดจูเนียร์ คืนไปครับโอตาวิโอ โอตาวิโอจังหวะนี้เอาไงฮะตบคืนแน่นอนครับโรนัลโดจูเนียร์เข้ากลาง ไปให้ที่ซาบิเซอร์แล้วจ่ายมาจังหวะนี้โรนัลโดยิงโอ้โห แม่งเซฟได้เฉยซาลาหวดมาได้อยู่ครับเดนิส นอร์แมนจ่ายมาต่อจังหวะนี้ได้อยู่แล้วซาบิเซอร์ยกมาสวยมากโอ้โหบากุ โคตรดี สามศูนย์เลยครับ โอ้สุดยอด นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม โยนมาฮะบากูครับผมนี่ครับ ดูสามมุมเลยครับกำลังจะวอลเล่ไปแบบสวยๆ นี่ฮะแล้วก็วอลเล่เข้าไปเรียบร้อยครับผม และมีการเปลี่ยนตัวครับผมเอาซาลิบาครับลงมาแทนซาบิเซอร์เคเมชยกข้ามมาครับบอลมาถึงจังหวะนี้โยนมาต่อให้ที่โรนัลโดยิงโอ้โหทีเงี้ยมันปัดได้รัวๆอะไรวะเนี่ย และมีการเปลี่ยนตัวครับผมเอาโอตาวิโอออกครับส่งซาเน่ลงมา บอลตัวนี้ตัดได้ครับสวยซาเน่จ่ายมา คิเมชมาต่อสมิโลมาให้ที่โรนโดยิงลูกนี้โอ้โหมันก็ยังไม่เข้าอยู่ดีครับ บอลมาที่โรนโดฮะจ่ายลงมาต่อไปเยกินี่ ลงมาที่สมิโลไปแทงมาจังหวะนี้โอ้โหลูดครับโกเมสสวยและจังหวะนี้โรนัลโดจ่ายไปต่อให้ที่ซาเน่ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหกูใจดีอีกแล้ว นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับแทงมาที่โรนัลโดจูเนียร์ครับผมก่อนจะจ่ายขึ้นมาให้ที่ซาเน่ยิงครับสุดยอด ซาลิบาม้วนมาจ่ายมาต่อครับมาที่เปเยกินี่จังหวะนี้ยกมาให้ที่โรนัลโดมงเรียบร้อยครับผมโอ้โห ห้าศูนย์ครับ สู้ โอ้โหสุดยอด นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมเปเยกินี่ฮะยกข้ามมาให้ที่โรนัลโดเลยครับแล้วก็มงเลยฮะไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นครับผมโคตรดีครับลูกนี้ และก็หมดเวลาครับผมโอ้บาเยิร์นมิวนิกครับชนะเลเกนส์บวกไปด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ครับ
They controlled the game from start to finish. They created numerous chances and they dictated the tempo.
โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ผมก็ขอเอาไว้เป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นี่เจ็บคอมากๆนะครับเสียงหายไปแล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ได้ชอบนะก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดมากๆนะครับวันนี้วันเสาร์แล้วก็ยังไงก็ได้พักผ่อนกันแล้วครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับ